หนึ่งในความฝันที่ผมอยากทำที่สุดนะคือการร้องเพลงตัวเองบนเวที ถ้าใครรู้จักผมมาตั้งแต่เด็กเนี่ยคุณจะรู้ว่าผมมาแต่งเพลงเองชอบร้องเพลงมากแล้วก็มีหลายครั้งที่ผมขึ้นไปเต้นด้วย เพียงแต่ว่าความฝันนะมันถูกหยุดชะงักไปด้วยวัยด้วยการงานด้วยหน้าที่ความรับผิดชอบหลายอย่างมันไม่มีเวลาที่จะกลับไปแต่งเพลงหรือกลับไปแสดงอีกแล้วจนกระทั่งเมื่อปีใหม่ที่ผ่านมาผมโชคดีมากที่โบต้าพีเขาให้โอกาสผมขึ้นไปโชว์บนเวทีของเขาผมเลยตัดสินใจที่จะเอาเพลงตัวเองอะขึ้นไปแสดงหลังจากรู้ว่าผมก็เลยแต่งเพลงขึ้นมาหนึ่งเพลงชื่อเพลงว่ากว่าถ้อยคำซึ่งเล่าถึงการแสดงออกทางความรักที่มันไปไกลกว่าความหมายของคำว่ารักที่หลายคนรู้จักกันอะเพราะผมเชื่อว่าความรักอะครับมันไม่ได้ตายตัวแค่ในถ้อยคำหรือความหมายของคำว่ารักแต่คำว่ารักอะมันถูกแสดงออกผ่านการกระทำหลายๆอย่างได้บางทีอะมันไม่ได้จูจีไม่ได้หวานกันไม่ได้ตอบข้อความไม่ได้ถือของให้กันอย่างเงี้ย มันไม่ได้แปลว่าไม่รักกันเพราะการแสดงออกทางความรักอะมันมีอีกเยอะมากแล้วเพลงนี้ผมก็ตั้งใจให้มันเป็นซาวด์แทร็กประกอบหนังสือเรื่องรักกันได้จริงด้วยบางสิ่งที่ไม่ใช่รักด้วยความรู้สึกคือตื่นเต้นมากไปดูกันนะว่าวันนั้นเราทำอะไรกันบ้าง วันนี้เราอยู่ในงานเฉลิมฉลองปีใหม่ของแบรนด์โบต้าพีนะตื่นเต้นมากเวทีใหญ่มากเลยนะแล้วก็ให้เกียรติเรามาในการจะพูดสร้างแรงบันดาลใจหนึ่งชั่วโมงแต่เราจะมีเซอร์ไพรส์ให้เขาด้วยเนื่องจากว่าเป็นการฉลอง สองพัน ล้านของเขาเราก็เลยเตรียมเซอร์ไพรส์มานะเพราะฉะนั้นวันนี้สิ่งที่จะเกิดขึ้นจะเต็มไปด้วยความสุขเรื่องคาดไม่ถึงเลยเยอะแยะมากนะครับตามมาดูกันนะครับว่าเราจะไปทำอะไรกันบ้าง วันนี้สวยจำไม่ได้เลยแต่ละคน ตายแล้วตายแล้วนี่เธอเป็นอะไรกันหมดเนี่ยเธอสวยกันหมด เธอนอนกี่โมงเธอถึงมีมีเวลามาแต่งอะไรกันได้ อยู่กับมนุษย์มหัศจรรย์หนึ่งคนชื่อนินิว อันนี้นินิวบอกว่าแต่งตัวเบามากเบาแล้วเบาใช่ไหมวี
เบามาก หัวประมาณสองกิโลครึ่ง
<laughs> คือคือมึงลงเสร็จก็คือไปกายภาพบำบัดต่อ
เป็นลูกศิษย์อาจารย์ป๊อปนะคะ
พร้อมนะครับพร้อมเพลงครับผมใช่
พูดเก่งแบบนี้เป็นพิธีกรได้ก็เพราะอาจารย์เลยค่ะ
มันไส้เนอะ สิ่งที่ผมกังวลที่สุดก็คือการต้องซ้อมเวทีเวทีใหญ่ของโบตาพีสิ่งที่มันจะท้าทายในการซ้อมเวทีครับก็คือเราจะได้รู้ว่าเสียงของเรามันจะออกมาเป็นยังไงและสิ่งที่เกิดขึ้นวันนั้นคือขึ้นเวทีไปปั๊บเราเห็นเลยว่าเสียงของเราอ่ะมันก้องมันก้องกระโดดไปมาหลายที่เลยเพราะว่าห้องมันใหญ่แต่ด้วยการจัดวางลำโพงหรืออะไรก็ไม่รู้ว่ามันทำให้เสียงก้องมาก ทำไมมันมันมันดูเหมือนมันไอเนี่ย มันมันเสียงมันแข่งกันอะนะ พอเสียงมันก้องอย่างเงี้ยเราก็ไม่ค่อยได้ยินตัวเองร้องเพลงให้ตรงจังหวะตรง rhythm ก็ไม่ได้อารมณ์เพลงก็ไม่มีคือร้องเพี้ยนร้องมั่วไปหมด สิ่งที่ผมต้องทำก็คือต้องหาว่าเออจุดไหนของเวทีวะที่เราจะร้องเพลงแล้วเสียงมันไม่ก้องที่สุดผลก็คือได้จุดตรงกลางเวทีนั่นแปลว่าไอ้ทางเดินแคทวอล์กที่มันยื่นยาวออกไปอะเราไม่สามารถจะเดินไปได้เลยเพราะถ้าเดินไปอะอุ้ยมันจะต้องก้องแน่นอน
รู้ไหมเธอเป็นแรงใจ ให้ฉันได้อยู่ต่อไป
ก็เลยต้องซ้อมร้องเพลงอยู่กับที่แบบนั้นนะฮะ
เธอทำให้ความรักเป็นมากกว่าการบอกรักเธอทำให้คำว่ารักไม่ได้เกี่ยวแค่ความ
แต่พอซ้อมแล้วเนี่ยสิ่งที่เรารู้สึกประทับใจมากคือฝ่ายเสียงฝ่ายกิจกรรมในเวทีอ่ะเขาตบมือให้เราเขาชื่นชมเรา ขอบคุณครับ โอเคไหม
โอ้โหโหลมาก เสียงโหลมาก
มันมันมันวุ้งวิงอ่ะคืออยู่บนนั้นนะมัน
มันกล้องใช่ไหมอาจารย์
มันกล้องมันมันแข่งกับเสียงตัวเอง ได้ใช่ไหม
ดีใจจังเลย
ตัดเลยใช่ไหม ให้เฮียตัดเลยใช่ไหมได้ เราก็รู้สึกมีความหวังว่าอืมเราก็น่าจะลองได้นะการแสดงน่าจะออกมาดีนะใจชื้นแหละแต่ด้วยความที่ว่าเราก็อยากให้การแสดงมันออกมาดีที่สุดวันนั้นนะผมก็เลยติดต่อเพื่อนผมคนหนึ่งชื่อหมวยที่ เอ แบค ให้มาช่วยดูการแสดงให้หน่อยหมวยเนี่ยเป็นครูสอนเต้นระดับประเทศเลยนะมีผลงานระดับต่างประเทศมาแล้วด้วยซึ่งวันนั้นนะจริงๆอ่ะเขาก็ไม่ได้ว่างนักหรอกแต่เพราะความเป็นเพื่อนกันและเขาอยากมาแสดงความยินดีกับเราเขาก็เลยถ่อจากทาวน์อินทาวน์มาหาเราที่ไบเทค น่ารักมาก เพื่อมาดูการแสดงให้เราเพื่อจะบอกเราว่าอะไรเราทำน้อยไปมากไปอะไรอย่างเงี้ยและเนี่ยก็คือฝีมือการคอมเมนต์ของหมวยในวันนั้น
เธอต้องหล่ออ่ะ เธออย่ารีบดิ ขึ้นอย่างนี้
แล้วก็ไม่ใส่ท่อนต่อไปเออเข้าใจ
เธอร้องแล้วมันก็จะมีอยู่ท่อนหนึ่งแล้วเธอดึงขาไมค์
เออเออเข้าเข้าใจ
แล้วเธอเข้ากลับมา
มันจะเล่นกับฉันแปะแปะ
เออ แบบนิดนึงปึ้งปึ้ง
เออ เออได้
แล้วก็โอะโอะโอมันจะมีใช่ไหมโอะโอะโอเธอหาแบบโอะหรือว่าเธอแบบ
อ๋ออ๋ออ๋อ
เออเธอไม่ไม่ต้องอะไรอย่างเงี้ยเอออย่างเงี้ยโอโอ
ปรากฏเราก็ได้รู้เนอะว่าไอ้สิ่งที่เราคิดว่ามันดีอะกับสิ่งที่มันถูกนำเสนอไปอะบางทีอะมันอาจจะเยอะเกินไปก็ได้ก็โชคดีอะที่มีมืออาชีพอย่างหมวยอะมาช่วยดูการแสดงให้แล้วพอเราปรับแก้นิดนึงอะหมวยก็เลย feedback แบบนี้มา
Eye contact เริ่มมีแล้วดีเดินกราบ take time หันมาเล่นนิดเดียวเพราะว่าเธอจะต้อง peak ตอนจบแล้วพอหลังจาก peak อันนั้นอะเลวร้ายจบอันนั้นปุ๊บเธอเต็มที่จนถึงตอนสุดท้ายเธอก็กลับมา calm ใหม่จุบจบ ถ้าทำแบบนี้ perfect ถ้าถามเรา
คราวนี้ทุกอย่างมันก็ดูเหมือนจะลงตัวแล้ว เพียงแต่ว่าถ้าเราจะขึ้นเวทีไปร้องคนเดียวเนี่ยมันก็จะเหงานิดนึง ผมก็เลยตัดสินใจว่าต้องมีคอรัส คอรัสสามคนนี้ก็มาจาก ที ยู Folk Song มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ เป็นคนที่ร้องเพลงเก่งมากอยู่แล้ว ออกรับงานอะไรเป็นปกติอยู่แล้ว เราซ้อมกันครั้งแรกเนี่ยรู้เลยว่าน้องๆมืออาชีพมาก และการร้องของพวกเขาเนี่ยก็ทำให้เพลงเนี่ยมันดูเติมเต็มขึ้นเยอะ สิ่งที่สำคัญอย่างหนึ่งในการซ้อมกับคอรัสคือกูจะร้องยังไงให้กูไม่หลงไปตามเสียงคอรัสวะ คือเวลาคนคอรัสอะเขาจะร้องคู่สามคู่ห้าแล้วเราอะเราก็ไม่ใช่นักดนตรีที่แม่นมากเราก็ต้องฟังเสียงเขาด้วยนั่นก็ใช้เวลาระยะหนึ่งเหมือนกันในการปรับตัว คราวนี้มาถึงการซ้อมใหญ่ละ การซ้อมใหญ่ก็คือซ้อมการแสดงของเราด้วยซ้อมคอรัสด้วย และที่ดีใจก็คือมีพี่อ้อยกับพี่ทนายเจมส์มาเป็นกำลังใจให้เรา จากนั้นเราก็ขึ้นซ้อมกัน คราวนี้พอมันจะถึงเวลาจริงเราตื่นเต้นมากเลยนะ แล้วเราก็จินตนาการว่ามันน่าจะมีคนแบบห้าหกร้อยคนอะมานั่งดูเราอย่างเงี้ย แต่ปรากฏว่าช่วงเวลาที่เราขึ้นน่ะมันกลายเป็นช่วงเวลาพักของเขาเว้ย ซึ่งพอทุกคนพักทุกคนก็กระจายตัวออกไป ไปกินข้าวไปเข้าห้องน้ำอย่างเงี้ย คนที่เคยนั่งอยู่เต็มอะโล่งเลยอะ แป๊บเดียวคือโล่งหายไปหมดเลยอะใจแป้วเราว่าเอาไงดีวะ จะขึ้นแสดงยังไงดีวะเนี่ย แต่เบนซ์ซึ่งเป็นนักเรียนของเราด้วย แล้วก็เป็นผู้บริหารของแบรนด์โบต้าพีเนี่ย ก็ทำสิ่งหนึ่งที่ทำให้คนกลับมานั่งได้เร็วมาก
พี่เบนให้เวลานะครับสองนาทีในการเข้าสู่ที่นั่งนะครับผม
คราวนี้ใจก็ชื้นแล้ว
เรียบร้อยแล้วต่อไปเร็ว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 นะครับชื่ออะไรจ๊ะ
ตอนแรกใจเสียนะนึกว่าพูดกับเก้าอี้ว่าง
พอพิธีกรเชิญ สาม สอง หนึ่ง ผมบอกที่บ้านว่าเฮ้ยเราไปชาร์จแบตกันหน่อยไหมวะ เหนื่อยชิบหายเลยตอนนี้ไปชาร์จแบตกันหน่อย เลยตั้งใจจะไปเที่ยวที่ภูทับเบิกเพชรบูรณ์ใครรู้จักภูทับเบิกบ้างยกมือพอไปถึงภูทับเบิกมี feel เหมือนในเกาหลีเว้ย กินหมูกระทะกลางอากาศหนาว แพงชิบหายหมูกระทะบนภูทับเบิก ห้าร้อยบาทแม่งได้ไก่ไม่กี่ชิ้น มีความสุขมากกินหมูเกาหลีกินกินหมูกลางอากาศหนาว แต่พอเข้านอนเท่านั้นละมึง อากาศประมาณสิบสามองศา แล้วห้องนอนเนี่ยล้อมรอบด้วยกระจกหนาวกว่าเดิมอีกสองเท่า แล้วขอบคุณผ้านวม เป็นผ้านวมเก็บอากาศเย็น ไม่รู้หวังดีอะไรกับกู คือธรรมดาเวลาเราห่มผ้าเราต้องการอบอุ่น วันนั้นอะกูหนาวอยู่แล้วกูห่มผ้ากูหนาวกว่าเดิมแต่พอกูเอาผ้าออกกูก็อยู่ไม่ได้ แล้วพอเรานอนไม่หลับเราก็ดิ้นทั้งคืนใช่ปะ อีที่อยู่ในห้องแม่งก็ไม่หลับเป็นเพื่อนกูด้วยมีอยู่อย่างเดียวที่หลับหมา หมาแม่งนอนสบายมากไม่รับรู้เลยว่ากูลำบาก ปรากฏว่ามันก็มันก็มีบางฉากที่เราหลับแต่ก็หลับแล้วเป็นภาระชาวบ้านอีกคือหลับแล้วอย่างเงี้ยหลับแล้ว เสือกลทั้งคืนอีก ไม่ได้นอนเครียดตบตีตัวเองแบบแย่มาก รู้สึกเลยว่าเฮ้ย กะจะมาหาแรงบันดาลใจเขียนหนังสือ อยากจะมีแรงขึ้นมาทำงานทำไมกูมาทำแล้วกูรู้สึกกูอยากตายกว่าเดิมวะเนี่ย จนกระทั่ง ถึงจุดสำคัญจุดหนึ่งณจุดนั้นเนี่ยมันเกิดขึ้นหลังเหตุการณ์ที่สวยงามมากในชีวิตผม คือ เหตุการณ์ที่ผมลงไปอ้วกข้างทาง แล้วอ้วกพุ่งออกมาอย่าง slow motion พี่โอ๊ตน้องชายแล้วก็ทีมงาน เดินไปลูบไหล่เราลูบหลังเราแล้วก็พาเรามาขึ้นรถ ทีมงานเราอะ ที่ขับรถ สี่ห้า ชั่วโมง แค่เพราะอยากเห็นเรามีความสุข ทางทางที่พี่นักก็คงไข่สุกและตอนนั้นอะ เรามองไปทางซ้ายเราเห็นปั้น ตากล้องที่มาด้วยซึ่งหน้าที่คือถ่ายรูปแต่ไปไปมาต้องมีหน้าที่บอกทางด้วยพอกูหลับ เรามองเห็นโอ๊ต ที่เขาเปลี่ยนเปลี่ยนคิวขับรถเรานั่งอย่างเงี้ย หน้าแดงแดดโดนเผา และเราก็รู้สึกถึงความโรแมนติกเมื่อมีอะไรชื้นๆที่ตักน้ำลายหมา แต่ในโมเมนต์นั้นน่ะบางสิ่งเกิดขึ้นในใจผมทันที แล้วมันทำให้ผมอยู่ๆก็ยิ้มได้ แล้วก็บอกตัวเองในใจ โชคดีชิบหายเลยเนอะ ที่ยังรักษาลมหายใจรอดมาถึงตอนนี้ โชคดีจังเลย เปิดมือถือมาเห็นแม่ถามว่า เดินทางไปไหนแล้วถึงไหนแล้ว นี่อยู่น้ำตาแม่งก็ไหล ไหลเพราะอะไรรู้ป่ะณจุดนั้นคือจุดที่ผมเห็นว่า ตัวผมคงไม่ได้อยู่ในรถคันนั้น หากไม่มีพ่อแม่ผม พ่อแม่ผมก็คงไม่มีหากไม่มีปู่ย่าตายาย ปู่ย่าตายายก็คงไม่มีหากไม่มีบรรพบุรุษ บรรพบุรุษก็คงไม่มีหากไม่มีวานรในป่าวันนั้น วานรก็คงไม่มีหากไม่มีสัตว์ดึกดำบรรพ์ ผมเห็นว่า เราไปอยู่ตรงนั้นได้เนี่ย มีเป็นล้านชีวิตเลยเนาะ ที่เขาเกิดและตายเพื่อให้เรามาอยู่ในรถคันนั้น อาหารทุกคำที่กินเข้าไป มีกี่ชีวิตที่สละชีวิตเพื่อให้เราได้กิน น้ำทุกหยดที่ดื่มเข้าไป มีกี่ชีวิตที่สละร่างกายของมัน เพื่อให้เป็นน้ำเป็นอาหารให้เรา น้ำตามันไหลลงมาแล้วก็บอกตัวเองในใจ จะเหนื่อยอะไรนักหนาเนี่ย มีชีวิตอยู่ตอนนี้ ใช้ชีวิต เพื่อชีวิต ที่ส่งเรามาถึงตอนนี้ดีไหม กลับไปบ้านปั๊บเขียนหนังสือไม่ถึงเดือนจะเสร็จแล้วครับ คุณไม่ได้อยู่ตรงนี้เพื่อตัวคุณเอง คุณอยู่ตรงนี้เพื่อทุกสิ่งที่ไม่ใช่คุณ สิ่งที่เกิดขึ้นทุกครั้งเวลาเราอยู่บนเวทีอะคือเรารู้สึกปลอดภัยกับโลกนี้มาก เรารู้สึกว่าบนเวทีอะมันคือการแสดงของเรา มันคือความสุขความเชี่ยวชาญของเราที่จะทำให้ใครบางคนอะยิ้มได้แล้วหัวเราะได้เราบอกตรงว่าวันนั้นเรามีความสุขกับการแสดงมาก แล้วเรารู้สึกเป็นตัวของตัวเองเสมอเวลาเราอยู่บนเวทีการแสดงทำนองว่าข้างล่างอะมันอาจจะเกิดอะไรขึ้นกับเราไม่รู้เราจะถูกทำร้ายโดยใครก็ไม่รู้แหละ แต่เมื่ออยู่บนเวทีอะทุกอย่างมันสวยงามเสมอสำหรับเรา แล้วพอถึงท่อนที่จะต้องโชว์อะเราก็รู้สึกตื่นเต้นจริงๆ ตื่นเต้นจนขึ้นห้องแรกคือผิดเลย แต่หลังจากนั้น The show must go on เราพูดตรงว่าที่ซ้อมมาทั้งหมดที่อะไรมาทั้งหมดอะเมื่อถึงเวลานั้นนะเราไม่ได้นึกถึงมันแล้ว เรานึกถึงไงว่าขอสนุกกับตัวเองเต็มที่ เรายอมรับว่าบาง blocking เราก็ลืมไปนะ แต่เราก็ไปต่อของมันอะแล้วเรารู้สึกได้เลยว่ารอยยิ้มอะมันยิ้มตั้งแต่ริมฝีปากถึงดวงตา รู้สึกได้เลยว่าทุกการกระโดดการเคลื่อนไหว movement ของเราอะเราทำด้วยความสุขจริงๆ และเราดีใจที่หลายคนที่เขาอยู่ตรงนั้นนะเขาจะไม่รู้จักเพลงเราด้วยเพราะเราก็เพิ่งลองครั้งแรก แต่เขาก็ยินดีที่จะ cheer up เราปรบมือให้เราเป็นกำลังใจให้เราแล้วก็สนุกไปด้วยกันอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นโชว์นั้นก็คือเป็นโชว์ที่เรารู้สึกรักภูมิใจในตัวเองมาก ที่สำคัญคือเราก็รู้สึกขอบคุณหลายคนที่อยู่เบื้องหลังการแสดงของเราในวันนี้ทั้งพี่นะ พี่โอ๊ต ปั้น แฟนปั้น พี่น้องเราหลายๆคน ทีมงานโบต้าพี แม้กระทั่งพ่อแม่เรา ครอบครัวเราที่อยู่ที่บ้าน หรือนักเรียนลูกศิษย์นักอ่านผู้ชมทั้งหมดที่มีส่วนเกี่ยวข้องของเราอะเรารู้สึกว่าเพลงเพลงนี้เราไม่ได้แต่งเพื่อคนสองคน แต่เราแต่งเพื่อทุกคนที่เขามอบความรักให้เรา ไม่ว่าเขาจะรู้ตัวหรือไม่ แม้กระทั่งคนที่อาจจะเคยทำร้ายเรา เกลียดเราวิจารณ์เราอะเราก็มองว่านั่นก็เป็นความปรารถนาดีแบบหนึ่งที่เขามอบให้เรา เขาก็คงอยากให้เราดีขึ้นมั้ง อยากให้เราปรับปรุงพัฒนาตัวเองอย่างนั้นนะเราเลยมองว่าชีวิตเราอะแม้มันจะเป็นโรคซึมเศร้า แม้มันจะผ่านดราม่ามากี่ครั้ง แม้มันจะเจอความทุกข์อะไรมากมาย แต่ท้ายที่สุดอะชีวิตเราก็ค่อนข้างโชคดีนะ ที่ได้รับโอกาส ได้รับความรัก ได้รับความเมตตาจากคนมากมายแบบเนี้ย ก็ขอบคุณทุกคนมากจริงๆนะที่มีส่วนให้การแสดงในวันนั้นเกิดขึ้น แล้วผมก็รู้สึกมีแรงใจอีกครั้งที่จะกลับมาทำช่องเพื่อบอกเล่าเรื่องราว สาระประโยชน์ของความสุข เพื่อที่คนทางบ้านจะได้มีความสุขไปด้วยกันหรือได้แง่คิดบางอย่างที่เอาไปใช้กับชีวิตได้ สิ่งที่ผมได้จากการแสดงวันนั้นเลยคือ enjoy กับชีวิตไปเถอะ เพลงผมที่ผมแต่งเนี่ยผมก็ไม่รู้หรอกว่ามันเพราะไหมมันดีไหม ผมมั่นใจได้เลยว่าผมไม่ใช่คนที่ร้องเพลงเพราะที่สุดในโลกแน่นอน แต่ผมมั่นใจว่าผมเป็นหนึ่งในคนที่ enjoy กับชีวิตมากๆ การ enjoy กับชีวิตคือการสนุกกับชีวิตอย่างที่มันเป็น การสนุกกับความเป็นตัวของตัวเองบ้าง การกล้าเปิดเผยความเป็นตัวของตัวเอง โดยที่วางความคิดเห็นคนอื่นไว้บ้าง เคารพความคิดเห็นเขาแล้วเราก็ move on ต่อไป ผมเชื่อว่าการแสดงของผมวันนั้นนะถ้าเอาไปให้คนวิพากษ์วิจารณ์เนี่ย อุ้ยมันอาจจะมีข้อติติงเยอะแยะมากมายเลยนะ แต่เหนือสิ่งอื่นใดคือผมภูมิใจที่ผมได้กล้า enjoy ตัวเอง ได้กล้าถ่ายทอดความคิดออกมาเป็นเสียงเพลงเป็นดนตรีในแบบของเรา ได้กล้าสนุกกับมัน ได้กล้าทำให้คนมีความสุขด้วยศิลปะที่ถ่ายทอดออกมาจากชีวิตเราอะผมว่าคุณลองหาเวลา enjoy ชีวิตตัวเองบ้างก็ดีนะ อนุญาตให้ตัวเองได้ทำสิ่งที่คุณอยากทำบ้าง อนุญาตตัวเองให้หัวเราะ ยิ้มกับเรื่องที่คุณอยากยิ้มบ้าง วางโลกของคนอื่นไว้ในที่ที่มันควรจะอยู่ แล้วไปใช้ชีวิตได้แบบของคุณบ้าง คุณอาจจะได้รู้สึกแบบที่ผมรู้สึกก็ได้ ว่าการยิ้มตั้งแต่ริมฝีปาก ยันดวงตา ยันร่างกายและจิตใจอ่ะ มันเป็นยังไง ถ้าคุณรู้สึกแบบนั้นได้เมื่อไหร่ มาบอกผมด้วยนะครับ ว่าคุณรู้สึกยังไงกัน และนี่คือ Pop Siwapat มาดูกันว่าตอนต่อไปเราจะเติบโตกันยังไงบ้าง แล้วเจอกันครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ร้าน ร้าน <laughs> มึง เย็นตาโฟทรงเครื่องแน่เลย เย็นตาโฟทรงเครื่อง ถ้าไม่ใช่ขออภัยด้วยนะครับ น่าจะใช่ อันนี้ชื่อร้านเย็นตาโฟทรงเครื่องใช่ไหม ใช่ค่ะ โอเคค่ะ ใช่ จริงๆคืออิ่มแล้วแหละ แต่แค่อยากกิน ไม่หมดก็จะกิน แล้วก็เรามีคนช่วยกินนั่นคือพี่โอ๊ต พี่โอ๊ตเป็นมนุษย์ที่กินทุกอย่างหมดเสมอ เราแค่อยากกินนะ กินไม่หมดหรอก แล้วอีกอย่างคือเราก็กินของทอดไม่ได้ด้วยเพราะนั้นทุกอย่างที่ใช้น้ำมัน
เชิญหมายเลขศูนย์หก หนึ่งกรุณารับอาหารที่เคาน์เตอร์ค่ะ
ก็จะไปอยู่กับพี่โอ๊ต สรุปคือกูก็กินแค่ผัก เอ้ย กูก็กินแค่ผักกับข้าว คุ้มมากๆ
ข้าวผัดก็ใส่น้ำมันนะเนี่ย เอาเอาข้าวออก
จริงป่ะ ไม่แต่มันแบบมัน <laughs> เกลียดการขำของเอ ไม่ใช่ แต่คือข้าวผัดมันไม่ใช่ มันไม่ใช่น้ำมันแบบการทอดป่ะ มัน
เยิ้มๆมันอาจจะไม่ขนาด
มันใส่น้ำมันเยอะหรอ
ถ้าถ้าถ้าแบบมันเยิ้มๆ
เออ ปั้นไม่รู้เรื่องบูลลี่ มันบุอย่ามาบูลลี่ข้าวผัด น้องไม่ได้ใช้น้ำมันเยอะขนาดนั้น